สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งหัวข้อองค์พิฆเนศท่านอยากแนะนำอะไรคุณบ้างเนาะจ้ะเนาะ ท่านอยากแนะนำอิหยังเนาะจ้ะเนาะ องค์พิฆเนศท่านอยากแนะนำอะไรคุณบ้าง คือช่วงนี้คันผู้ใดป่วยก็ไปหาหมอเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ก็เลยหาหว่านหายามากิน ต้องบอกจั่งซั้น มีผู้ใดบ่สบายเนาะจ้าเนาะช่วงนี้ เจ้าเป็นคนมีจิตใจที่เมตตาโอบอ้อมอารีเนาะจ้าเนาะ ต้องบอกมักช่วยเหลือคนน่ะจ้า มักยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ บ่ว่าสิเป็นคนในครอบครัวก็ดีเนาะจ้าเนาะ หรือคนอื่น แล้วก็เจ้าบ่ค่อยมีความเชื่อมั่นในเจ้าของเนาะจ้าเนาะ องค์พิฆเนศอยากให้เจ้ามีความเชื่อมั่นในเจ้าของ ผู้ใดน้อนี่พลังงานเนาะจ้าเนาะ คือจั่งได้ไพ่ใบเก่าแท้บุ แล้วก็หากเจ้าอยากติดต่อกับองค์ท่านให้จุดกำยานเด้อจ้าเด้อ จุดกำยานแล้วทำสมาธิอะจ้า สวดมนต์ทำสมาธิ เพื่อจะได้เชื่อมต่อองค์พิฆเนศท่าน เข้าใจบ่ บอกจั่งซั้นเลย แล้วก็ช่วงนี้ให้เจ้าใฝ่เรียนนำเด้อจ้าเด้อ ใฝ่ศึกษาหาความรู้ ผู้ลางคนก็ปิดเทอมแล้วเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าพ่อแม่ก็ยังส่งไปเรียนพิเศษจั่งซั้นเนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น ขะมักเขม้นขนาดเลย เป็นคนขยัน ผู้ใดที่อายุหลายก็ยังเรียนรู้อยู่เนาะจ้าเนาะ ขณะนี้เวลานี้ก็เลย การเรียนบ่มีที่สิ้นสุดดอกจ้า อายุหลายก็อย่า เอา คือสิบ่มีหยังละจ้า หากผู้ใดมักการอ่านไพ่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊ง